ปูตินสั่งเสริมโอเรชนิคเบลารุส ตอบโต้ทรัมป์ขู่ วันที่ 2 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ประธานาธิบดีทรัมป์ห้าวอีกแล้ว สั่งการให้ส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์2ลำไปยังภูมิภาคที่เหมาะสมของรัสเซีย โพสต์วากแบบหัวร้อนนะคะ บน Truth Social เขาอ้างถึงคำพูดที่โง่เขลาและยั่วยุของเมดเวเดฟ พร้อมเตือนว่าคำพูดอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ ว่าเขาอะเอากระจกส่องตัวเองด้วยคำพูดของทรัมป์แต่ละคำนั่นแหละ ส่งผลกระทบย้อนกลับเป็นย้อนสอนกลับมาที่สหรัฐตลอดเวลา เขาหัวร้อนไม่พอใจโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย ที่เมดเวเดฟตอบโต้คำขู่ของทรัมป์อย่างไม่ไว้หน้า ทรัมป์ให้สัมภาษณ์สื่อว่าเขาไม่สามารถมองข้ามการพูดคุยเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ได้ และสหรัฐจะต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการเผชิญหน้าใดๆที่อาจเกิดขึ้น โดยตอบสนองต่อสิ่งที่ทรัมป์อธิบายว่าเป็นภัยคุกคาม เขามองว่าคำพูดของเมดเวเดฟที่เตือนเขาหรือวิพากษ์วิจารณ์เขานั่นแหละเป็นภัยคุกคาม และเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสม คนที่พูดที่ทำให้ทรัมป์หัวร้อนมากคือเมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซีย และตอนนี้เป็นรองประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย แน่นอนค่ะ เมดเวเดฟฐานะไม่ธรรมดาแล้วยังเป็นเพื่อนซี้ปึกรุ่นน้องของปูตินด้วย ปูตินอาจจะไม่พูดอะไร แต่เมื่อเพื่อนซี้พูดต้องกระเทือนทรัมป์แน่นอน ทรัมป์ก็ฟาดกลับทันที ในการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาว ทรัมป์อธิบายถึงคำสั่งของเขาว่าเขาได้สั่งให้เรือดำน้ำนิวเคลียร์2ลำนะคะ ไปประชิดในที่ที่เหมาะสมที่รัสเซีย ไม่บอกว่าที่ไหน บอกก็ประหลาดแล้ว เขาสั่งเมื่อเช้าวันศุกร์ค่ะ บอกว่าสั่งให้ประจำการในภูมิภาคที่เหมาะสม โอ้ยมันจะมีสักกี่ภูมิภาคการที่ติดทะเลนะไม่บอกใครๆก็รู้ไม่ต้องปูตินหรอก เขาบอกว่าอันนี้เป็นการตอบโต้คำพูดของเมดเวเดฟบนโซเชียลมีเดีย เราต้องทำแบบนี้ เพราะเราต้องระมัดระวัง เมื่อมีการข่มขู่เกิดขึ้น และเราคิดว่ามันไม่เหมาะสม หมายถึงคำพูดของเมดเวเดฟไม่เหมาะสม เอ้า เขาก็ตอบโต้ตัวเองนั่นแหละ ที่ขู่จะจัดหนักจะโจมตีมอสโก จะใช้การคว่ำบาตรครั้งใหม่จะเก็บภาษี100 500 พูดทุกวันทรัมป์คำรามขู่เขามาเป็นอาทิตย์ แค่เมดเวเดฟตอบโต้เท่านี้หัวร้อนอยู่ไม่เป็นทรัมป์บอกว่าดังนั้นผมจึงทำแบบนี้ ด้วยการคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเรา อดีตประธานาธิบดีรัสเซียข่มขู่ไว้เราจะต้องปกป้องประชาชนของเรา มันจะปกป้องหรือมันจะนำวิบัติภัยมาสู่วอชิงตันกันแน่คะ ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซีย ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ในระหว่างการบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานะปฏิบัติการทางทหารในยูเครน เขาบอกว่าระบบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงโอเรชนิกของรัสเซียที่ผลิตจำนวนมากล็อตแรกมีแล้วเริ่มให้บริการในกองทัพรัสเซียแล้ว การติดตั้งขีปนาวุธโอเรชนิกกับเบลารุสก็กำลังดำเนินการและจะดำเนินการเพิ่มเติมภายในสิ้นปีนี้อีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสองประเทศกำลังดำเนินการเตรียมความพร้อมสำหรับการติดตั้งระบบในอนาคตอันใกล้ แหม นี่เขาไม่ได้พูดรุนแรงอะไรเหมือนเล่าให้ฟัง แต่นั่นก็คือตอบโต้คำขู่ของทรัมป์นั่นเอง คุณขู่ว่าจะเอาเรือดำน้ำนิวเคลียร์มาประชิดภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งของรัสเซียก็คือที่ติดทะเลนั่นแหละ แต่รัสเซียก็บอก ปูตินก็บอก โอเรชนิกฉันมีมากกว่าหนึ่งลูกแล้วล็อตใหญ่มีแล้วประจำการแล้ว และกำลังจะส่งให้เพื่อนบ้านแล้ว นี่ใครขู่แรงกว่ากัน ปูตินยังประกาศว่ากองกำลังรัสเซียกำลังรุกคืบตามแนวรบทั้งหมด ซึ่งรวมถึงในเขตชายแดนสาธารณรัฐโดเนตสและลูฮันส์รวมถึงภูมิภาคซาโปริเซียและเคอร์ซอนของรัสเซีย ก็เป็นไปตามเป้าหมาย ประธานาธิบดีกล่าวว่าความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากความกล้าหาญและวีรกรรมของทหารรัสเซีย ด้านการปลดปล่อยชาซอฟยานะคะ สื่อถามเลยเพราะเมื่อวานเพิ่งประกาศปลดปล่อย นี่เป็นเมืองสำคัญของโดเนส ซึ่งนี่แหละคือฐานที่มั่นสำคัญและแข็งแกร่งที่สุดของยูเครน เพราะว่ามีทหารประจำการอยู่หลายกองพัน สายทหารของรัสเซียออกมาพูดในเทเลแกรมชัดเลยว่า เป็นกองกำลังขนาดใหญ่ที่สุด ฝ่ายทหารของรัสเซียพูดชัดค่ะ ว่าเป็นการปะทะกันระหว่างกองกำลังรัสเซียกับกองกำลังยูเครน ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากและใหญ่ที่สุดในประวัติการเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหาร นั่นคือเขาบอกว่ามีทหารประจำการฐานที่มั่นแห่งนี้หลายกองพัน เรียกว่าเป็นกองพลก็ว่าได้ สุดท้ายก็ยังแพ้แปลว่ายูเครนเสียชีวิตทหารจำนวนมากทีเดียว ปูตินกลับบอกสื่อแบบนี้นะคะ มอสโกกำลังยึดดินแดนของตัวเอง ไม่ได้ยึดครองดินแดนต่างประเทศซะหน่อย เพราะอะไรยูเครนก็คือเมืองหนึ่งของสหภาพโซเวียตค่ะ ในอดีต แปลกไหม ผ่านไป 10-20 ปี พี่น้องกันเกลียดชังกันลุกขึ้นมาฟาดฟันสังหารกัน เพราะอะไร เพราะมีอำนาจอื่นแทรกเข้ามา นับตั้งแต่เปลี่ยนระบบการปกครอง ประธานาธิบดีรัสเซียย้ำว่ามอสโกยังคงเปิดกว้างสำหรับการเจรจา เขาระบุว่าการเจรจานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น และรัสเซียต้องการอยู่เสมอ มีความสำคัญอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเจรจานั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความปรารถนาเพื่อต้องการสันติภาพอย่างแท้จริง พูดง่ายๆอย่ามาหลอกลวงกันอีก เขาไม่รับ เดือนที่แล้วรัสเซียและยูเครนเจรจากันรอบที่ 3 เข้าไปแล้วนะคะที่อิสตันบูล ประเทศตุรกี การประชุมใช้เวลาแค่ 40 นาทีเท่านั้น แล้วก็ไม่มีผลลงเอยอะไร นอกจากมีการแลกเปลี่ยนศพของทหารและพลเรือนที่เสียชีวิตในการรบนะคะ รัสเซียเสนอจัดตั้งกลุ่มทำงานออนไลน์ 3 กลุ่ม เพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองการทหารและมนุษยธรรมอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากยูเครน คือในระยะต้นๆเนี่ยยูเครนหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่เจรจา ปูตินต้องมาคุยกับฉัน เซเลนสกี้ขอทุกวัน ไม่สนใจขั้นตอนเจรจาอะไรทั้งสิ้น จะคุยกับปูตินอย่างเดียวแน่นอน ในเมื่อหลักการก็ไม่สนใจมีอะไรจะคุย ปูตินปฏิเสธชัดเจน จนกว่าข้อตกลงจะชัดเจน ผู้นำสองประเทศจึงจะได้เจอกัน จนถึงวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าสหรัฐและสหภาพยุโรปจะเทเซเลนสกี้อยากเปลี่ยนหัวผู้นำยูเครนซะแล้ว มีคำตอบนอกไปจากปูตินนะคะ อีกคนหนึ่ง จี๊ดเฉียว วิกเตอร์ วโดลัตสกี้ สมาชิกรัฐสภาอาวุโสของรัสเซีย เขากล่าวกับสื่อ ทาสนะคะของรัสเซียบอกว่า จำนวนเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซียในมหาสมุทรทั่วโลกนั้นสูงกว่าของอเมริกาอย่างมาก และเรือดำน้ำที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งให้เปลี่ยนเส้นทางไปยังภูมิภาคที่เหมาะสมของรัสเซียนั้นล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียมานานแล้ว ดังนั้นสหพันธรัฐรัสเซียจึงไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อคำแถลงของผู้นำสหรัฐเกี่ยวกับเรือดำน้ำเหล่านี้เลย เย้ยเล็กๆอีกนะคะว่าปล่อยให้เรือดำน้ำสหรัฐทั้งสองลำออกไปเถอะ เพราะพวกมันตกเป็นเป้าเล็งมานานแล้ว ย้อนถึงคำพูดของประธานาธิบดีปูตินนะคะ ตอบโต้กับคำพูดเหวี่ยงของทรัมป์เนี่ยเป็นบ่อยช่วงนี้ ปูตินก็มักตอบด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่เฉียบคมเสมอ เขาบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้ มันเกิดจากความผิดหวัง จากการคาดหวังมากเกินไป สันติภาพต้องการบทสนทนาที่จริงจังและจริงใจ ไม่ใช่การแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจต่อหน้ากล้องสื่อคำตอบสั้นๆของปูติน ถึงไม่ได้เอ่ยชื่อทรัมป์แต่ใครๆก็เข้าใจ พอจะตีความได้ไม่ยากว่าเป็นการตอบโต้ผู้นำสหรัฐที่ชอบสื่อสารผ่านสื่อสาธารณะ มากกว่าผ่านช่องทางทางการทูตเพื่อนเองเออเองทั้งนั้นแหละคุณทรัมป์ปูตินยังคงใช้สำนวนที่เย็นชา แต่จี้ใจดำตอบโต้ทรัมป์โดยไม่ได้เอ่ยชื่อเขาใครๆก็เข้าใจ สะท้อนมุมมองอะไร สะท้อนมุมมองที่ว่าการเมืองระหว่างประเทศนั้นควรเป็นเรื่องของผลประโยชน์และการเจรจาที่มั่นคงจริงจัง ไม่ใช่เกมสร้างภาพหรือคำสัญญาเลื่อนลอยที่ไม่มีวันเป็นจริง แม้ปูตินจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากโลกตะวันตก หาว่ารุกรานยูเครน แต่เขาก็ถือไพ่ในมือ ไพ่เด็ด ไพ่ตาย โดยเฉพาะ เรื่องของเกมอำนาจ ที่มันไม่สำคัญเลยกับเสียงปรบมือของสื่อ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมทรัพยากร พันธมิตร และเวลาที่เหมาะสม ในสายตาของผู้นำรัสเซียนั้น ความหวังที่ว่าคนหนึ่งคนจะเปลี่ยนโลกได้ เขาบอกว่านี่คือมายาคติแบบอเมริกัน ที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่ามานับไม่ถ้วน ทั้งในอิรัก อัฟกานิสถาน ซีเรีย หรือแม้แต่ในวอชิงตันด้วยกันเอง ความคาดหวังในตัวทรัมป์ที่ว่าจะสามารถหยุดสงครามต่างๆ เพียงเพราะว่าพูดดีหรือพูดห้าวหาญกล้าหาญมันคือตลกร้าย ในสายตาของเครมลินค่ะ ปูตินมักเลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธในหลายวาระ ไม่ว่าจะเป็นกรณีตะวันออกกลาง ความสัมพันธ์กับจีน หรือแม้แต่สงครามในยูเครนเอง ให้คนรอบๆตัวพูดเพื่อหยั่งกระแส เมื่อไหร่ปูตินพูดเมื่อนั้นเป็นเช่นนั้นจริง ความแตกต่างของผู้นำรัสเซียกับผู้นำสหรัฐ มันเห็นชัดมากนะคะ คนหนึ่งพูดทีไรโลกสะเทือน ขณะที่อีกคนหนึ่งพูดกลับไปกลับมาจนคนแยกไม่ถูก ว่าพูดคำไหนจริงหรือพูดคำไหนเท็จ แต่ทรัมป์เขากุมอำนาจสูงสุดในสหรัฐนะคะคำพูดของทรัมป์ที่เลื่อนไหลไปมาอาจเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ทรัมป์ใช้ เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นสับสนอ่านทางไม่ออกก็เป็นได้ แต่มันใช้ไม่ได้ผลกับปูตินค่ะ ดูเหมือนว่าการเผชิญหน้าของมหาอำนาจสองขั้วคงต้องเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งอาจหลีกไม่พ้นวิถีสงครามนิวเคลียร์